คุณผู้ชมคะถึงแม้วันนี้นะคะจะเป็นยุคแห่งเบเกอรี่และขนมแฟชั่นหลากหลาย แต่ว่าร้านขนมไทยเจ้าดังในจังหวัดตราดค่ะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยความแตกต่างที่ไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยสูตรดั้งเดิม กรรมวิธีแบบโบราณและวัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะดูเป็นรายละเอียดเล็ก ๆนะคะ แต่สำหรับร้านขนมไทยป้าหนอมแล้ว นี่คือหัวใจของการอนุรักษ์ค่ะ
ท่ามกลางกระแสขนมต่างชาติเบเกอรี่แฟนซีหรือขนมยุคใหม่ที่เข้ามาแทนที่ในตลาดปัจจุบัน ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนหยัดมั่นคงอยู่กับขนมไทยรสชาติดั้งเดิม ไม่ใช่เพียงเพราะความรักในความหวาน หากแต่เป็นหัวใจที่เปี่ยมด้วยความผูกพันกับวัฒนธรรมประจำถิ่น เธอคือคุณรำเพยปรุงธรรมนุ ผู้สืบทอดตำนานขนมไทยโบราณ จากรุ่นยายสู่รุ่นแม่ จนถึงรุ่นเธอ และส่งต่อไปยังรุ่นลูกสาวคนเก่ง ภายใต้ชื่ออันอบอุ่นว่า ขนมไทยป้าหนอม
อ๋อจุดเริ่มต้นก็คือด้วยรักเลยค่ะรักในขนมไทยคือตระกูลเราอะค่ะเป็นตระกูลทำขนมมาตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่แล้วเราคือรุ่นที่3มันก็ได้รับการซึมซับมาโดยตลอดว่าเราเห็นขนมมาแล้วเราก็รักในคุณค่าของขนมไทยรักในความดั้งเดิม ตรงนี้ทำให้เรา หันกลับมาทำขนมไทยต่อจากแม่
การยืนหยัดทำขนมไทยในยุคที่คนหันไปเสพติดเบเกอรี่ หรือขนมจากต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย สมัยก่อน ขนมไทยคือสิ่งที่ทุกบ้านทำเองได้ แต่เดี๋ยวนี้คนที่ทำเป็นเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ แล้วขนมอื่นๆก็เข้ามาแทนที่ คุณรำเพยเล่าถึงความเปลี่ยนแปลง แต่เพราะแบบนี้แหละ ขนมไทยจึงกลายเป็นสิ่งที่หายากและน่าหวงแหน และเธอยังคงใช้สูตรดั้งเดิมทุกขั้นตอน ไม่ใส่สารสังเคราะห์ ใช้ฟืนและถ่านในการประกอบอาหาร ใช้ภาชนะจากธรรมชาติ เช่น ใบตอง กาบหมาก เชือกกล้วย ทุกอย่างล้วนเป็นวิถีโบราณที่ตั้งใจอนุรักษ์ไว้ให้มากที่สุด
คือเราใช้สูตรดั้งเดิมเลยทุกอย่างกรรมวิธีก็ดั้งเดิมเลยวัตถุดิบเราใช้ธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็ เราอนุรักษ์ วิธีทำขั้นตอนทุกอย่างฟืนเรายังใช้อยู่ถ่านเรายังใช้อยู่ตัวสูตรเนี่ยเราไม่ปรับอะไรเลยค่ะเราใช้ความดั้งเดิมกรรมวิธีเราก็ใช้ความดั้งเดิมตอนนี้เนี่ยพอโลกมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เลยได้ทำร้านตัวนี้ขึ้นมาร้านขนมไทยป้าหนอมในบ้านเนี่ยเพื่อที่จะให้รูปลักษณ์ของขนมไทยสวยงามขึ้นหน้าตาดีขึ้นทันสมัยขึ้น ทำให้คนต้องตาต้องใจของเด็กสมัยใหม่อะค่ะก็ผลตอบรับก็ถือว่าดีมากพอสมควร
<laughs> วันนี้ขนมไทยป้าหนอมกำลังเดินทางสู่รุ่นที่ 4 กับลูกสาวคนเก่ง หรือว่าน้องเปียกปูน ที่ก้าวเข้ามาช่วยบริหารและพัฒนาแบรนด์ในแบบฉบับของคนรุ่นใหม่
ก็ หนูยังอยากคงคอนเซปต์เหมือนเดิมที่มันยังเป็น natural แล้วก็แบบยังเป็นโบราณเหมือนเดิมเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูรู้สึกว่าขนมไทยอะค่ะมันฟิวชั่นขึ้นมาเยอะแล้วก็ความดั้งเดิมมันหายไปหนูก็ยังอยาก keep มันไว้เหมือนเดิมแต่ว่า พวกภาชนะหรืออะไรเงี้ยหนูก็ยังอยากรักโลก เหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆพวกภาชนะอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ยังเป็นแบบห่อใบตองเป็นพลาสติกใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวกภาชนะกาบหมากอะไรพวกนี้รู้สึกว่ามันเป็นขนมที่มันมีคุณค่าแล้วก็ละเอียดอ่อน ถ้า มองในมุมคนอื่นมันอาจจะเป็นแบบเก่าโบราณอะไรแล้วอย่างนี้แต่หนูว่ามันเป็นของที่ควรอนุรักษ์เอาไว้อะค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจในรากเหง้าเรารู้สึกในความเป็นขนมไทยเรารู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งล้ำค่าของคนไทยทุกคนไม่ใช่แค่บ้านเราไม่ใช่แค่ร้านขนมไทยป้าหนอมเราอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าขนมไทยมีดียังไงขนมไทยละมุนละไมขนมไทยอร่อยและที่สำคัญปลอดภัยไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆอะค่ะความตั้งใจที่เราสานต่อแม่เนี่ยค่ะเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำจะทำให้ทุกคนหันกลับมาทานขนมไทยกันมากขึ้นรักขนมไทยมากขึ้นแล้วก็ช่วยกันทำให้ ขนมไทยเป็นที่ยอมรับเหมือนขนมเบเกอรี่
ขนมไทยเป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งศิลปะ และเป็นทั้งวัฒนธรรม มีคุณค่าในทุกขั้นตอน ตั้งแต่วัตถุดิบ วิธีการทำ จนถึงการจัดวาง ทุกอย่างบ่งบอกถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ในการผลักดันวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ขนมไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงของหวานอีกต่อไป แต่มันคือหัวใจของความเป็นไทยที่ควรภาคภูมิใจและรักษาไว้ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน